สวัสดีค่ะเราชื่อเด็กหญิงพัชราออนสว่างแก้ว ตอนนี้เราสอบติดที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีห้อง SMTE ตอนแรกที่เรายังไม่ได้เรียนกับครูแชมป์เรารู้สึกว่าครูเขาดุเรารู้สึกว่าครูเขาดุ
เรารู้สึกว่าครูเค้าดุ
พอดูจากท่าทางการยืนเข้าแถวหน้าเสาธงหรือคุมเด็กในแถว แต่พอมาเรียนจริงๆครูเขาก็ดุแค่เด็กที่ไม่ส่งงานไม่ตั้งใจเรียนถ้าตั้งใจเรียนส่งงานครบจดตามที่ครูเขาบอกก็ไม่โดนดุ ตอนสอนก็สนุกซะด้วยซ้ำ ครูเขาจะถามคำถามให้เด็กตอบแต่จะไม่เน้นให้เด็กตอบถูกแต่เน้นให้กล้าที่จะตอบคำตอบ เราเรียนกับครูแชมป์คอร์สเรียนล่วงหน้าป.6 ดีคอน601เรียนติวฟ้าผ่า ทำข้อสอบสสวท แล้วก็ดีคอน602ตะลุยทำข้อสอบ และมีเทคนิคการจำแปลกๆต่างๆเช่น พระเสาร์กินยูนิฟ โลกมีความสุขรำคาญพระพุทธอันนี้เป็นวิธีการจำดาวเคราะห์ที่เรียงจากดวงใหญ่ไปดวงเล็กค่ะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ